สวัสดีครับคุณครูที่เคารพกับผมนายชยพล วิเศษรัตน์นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/11 เลขที่ 10กับผมรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้กล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่องเรียนออนไลน์อย่างไรให้สนุก ในขณะที่สถานการณ์โควิด -19 ยังแพร่ระบาดทำให้ส่งผลกระทบในหลายๆด้าน รวมไปทางด้านการศึกษา และเมื่อนักเรียนไม่สามารถไปโรงเรียนได้สถานศึกษาหลายแห่ง จึงจำเป็นต้องปรับรูปแบบการเรียนการสอนใหม่เป็นรูปแบบการเรียนออนไลน์เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการกระทรวงการศึกษาธิการ แต่จากสถิติ ในปีที่ผ่านมาพบว่าการเรียนออนไลน์ทำให้ประสิทธิภาพในการเรียนลดน้อยลง หนึ่งในนั้นคือปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนที่น่าเบื่อไม่น่าสนใจทำให้นักเรียนไม่มีสมาธิในการเรียนส่งผลกระทบให้เกิดความเครียดวิตกกังวลและไม่เข้าใจในเนื้อหาที่เรียน แล้วเราควรทำอย่างไร เพื่อให้การเรียนออนไลน์นั้นน่าสนใจสนุกและมีประสิทธิภาพมากขึ้นการที่จะมีความสุขและสนุกไปกับการเรียนออนไลน์นั้น แน่นอนว่า ต้องได้รับความร่วมมือจากทั้งสองฝ่าย ตัวนักเรียนเองและคุณครูผู้สอนด้วย เนื่องจากการที่นักเรียนจะเรียนรู้ได้ครูผู้สอนมีส่วนสำคัญอย่างมากที่จะดึงสมาธิเด็กให้อยู่กับบทเรียน ครูจะต้องมีความชำนาญในการพูด เพื่อให้เด็กเกิดความสนใจในเนื้อหาที่เรียน ประการแรก ทำทุกอย่างให้เหมือนเรียนในห้องเรียนจริงๆโดยมีการจัดตารางเรียนในแต่ละวันประการที่ 2 เปิดหน้าจอเพื่อสังเกตดูว่านักเรียนสนใจในเนื้อหาที่เรียนหรือไม่ และให้นักเรียนเรียนออนไลน์ไปพร้อมกับเพื่อนๆและสร้างบรรยากาศการเรียนให้น่าเรียนครูผู้สอนต้องมีการสอดแทรกเรื่องอื่นๆที่น่าสนุก เพื่อทำให้นักเรียนไม่เครียดกับบทเรียนมากเกินไปรวมทั้งมีการเล่นเกมการตั้ง และตอบคำถามในเนื้อหาที่เรียนเพื่อให้ไม่น่าเบื่อและเพื่อเพิ่มคะแนนเก็บให้กับนักเรียนจากการตอบคำถามเป็นการลดการบ้านการสอบเป็นการลดความเครียดและความกดดันที่อาจจะมีมากจนเกินไป รวมไปถึงการเพิ่มความสนุกโดยการใช้โซเชียลมีเดีย มาเพิ่มลูกเล่นในการสอน เพิ่มท้าทายขึ้นไปเช่น TikTok ซึ่ง เป็นพื้นที่ที่สร้างสรรค์วิดีโอสั้นๆ ทั้งนี้ตัวนักเรียนเองก็ต้องให้ความร่วมมือและเปิดใจที่จะเรียนรู้รวมถึงตั้งใจเรียนในเนื้อหาที่เรียน โดยเริ่มจากการเป้าหมายในการเรียนเพื่อเพิ่มความหมายในการเรียนมากยิ่งขึ้น ก่อนอื่นลองตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่า เราเรียนรู้สิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เรามีเป้าหมายยังไงกับการเรียนครั้งนี้ มีอะไรที่เราอยากจะรู้เกี่ยวกับวิชานี้ จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไร เพื่อตัวเองบ้าง จากนั้นลองทำแผนการเรียนสำหรับเป้าหมายนี้ขึ้นมา แล้วทำตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ให้ได้ เมื่อสำเร็จแล้ว ก็ให้รางวัลกับตัวเองเป็นตัวช่วยในการสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเอง ถ้าหากนักเรียนและคุณครูไม่ปรับตัว และไม่เปิดใจที่จะเรียนรู้ ไม่ยอมช่วยกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่หมดไป เมื่อเรียนออนไลน์อย่างมีความสุขแล้วนั้น ก็จะทำให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนได้มากขึ้น ย่อมส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น เรียนออนไลน์ให้ได้ผลทุกคนช่วย คุณครูด้วยเด็กด้วยทุกหน่วยเค้น คุมสติสมาธิมิโอนเอน ต่างเลือกเฟ้นเห็นค่าวิชาการ ขอขอบคุณครับ
อืม